สวัสดีค่ะพบกับช่องมาปกกอกนะคะ ทนายอุทัยมานะคะไปดูกันค่ะ เข้าหุ่มพึกแล้ววันนี้
ผลงานซื้อมาสีแดงคือคอนซี่นะ
ปกติเราจะเห็นท่านใส่แว่นใช่ไหมคะ วันนี้
นั่ง
เปิดแว่นนะ
ไอ้ทนายไอ้สงสัย เอ็มกลัวโดนร้องเรียน
ไม่ผมเห็นป้ายพรรคการเมือง
หนูเอาสีแดงมาให้แม่ซิมนะเด้อลูก สีแดงมาให้แม่ซิมนะ
ชิมป้าย
สีแดงไหม
กินยังไงครับคืนเลยใช่ไหม
เล่นการเมืองครับ
กัดไปนี่เลย
ว่าพระเขาอัน เอาปลาเด็กมาจ่ายเนาะเฮาละบ่ฮู้จัก
อร่อยครับ
คนละสายพันธุ์เหรอครับ โอ้อันนี้สีแดง ผมขอชิมดูสีแดงสองลูกหน่อย
น้องโอ้ใช่ไหมนี่
ครับทนายจะมาปลูกสองต้นนะครับเฮ้ยขอสีแดง
สีแดง
คลิปน้องโอ้
ครับ แดงด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
แพงกว่ามันไม่เหมือนกันเหรอคะ FC ครับ
ว่ากันผู้ใดครับ อึ้งไปตามกันนะครับ YouTube นะครับ
ก็
มารอบแรกเขาบอกจักว่าผู้ใด
ครับปลูกไม่ทำนี้ได้เม็ดเนี่ย
ทนายอุทัยนะครับผมตัวจริงเสียงจริงวันนี้
น้องโอ้เต็มจอเลยน้องโอ้
มาทักกันครั้งแรกนะเขาบอกจักว่าไป ยืนเปล่านั่งโดนอ่ะ
ฝากใครฝากย่าชีไว้ก็ได้จ้าจ้าไว้ใช่ผมเด้อ
ไปให้ลุงพล
ท้ายกับว่ากล้าท้ายนะ เพราะท่านได้ขออนุญาต
ไม่ต้องขอหรอกเจ้า
ไม่ใช่สวนผมนะ
ไม่จะมาทีแรกไง
ถึงมาไม่ถึง
กลมๆนี่ลุงจี้มาชิมนะกลมๆนะอันน้อยๆนะ
มันฝาดอ่ะพี่
อันน้อยๆนะเออนั่นแหละ
สีแดงมันฝาด
สีเหลืองมันอร่อยกว่า
สีแดงนี่คือทั้งสองสีนี่คือมันยังไม่เต็มที่เขาเลย2 อาทิตย์แต่เราบอกว่าเอาเลยเพราะว่าเรา
มันยังไม่ทันได้สุกคัก
เราก็ซื้อมาฝากลองดู
ไม่กินนะ
ส่วนต้นที่จะเอามาให้ปลูกนี่ให้ลุงจิมมี่ดูแลนะ ต้นนั้นนะเอามา สองต้นนะ
อร่อยมาก
5,200ต้นละ2,600นะ มันจะเป็นสีแดงต้นหนึ่งและสีเหลืองอย่างนี้ต้นหนึ่งนะ
สองต้น
ครับอยู่ในรถ
ต้นละ2,600
เวลาเราปลูกเราก็พยายามใส่ขี้ไก่
นี้กินเยอะไม่ได้นะ
แบบนี้นะผสมกับขี้ดินลงเรื่อยๆเอาพวกขี้เลื่อยลง
YouTube เราไม่ต้องพูดนะครับ กินอย่างเดียว
เราลอง
ก็ไม่ได้พูดค่ะ
เพราะว่า
อร่อยมาก
จะได้รู้ว่า จะได้รู้ว่า เอามาด้วยเหรอ
สีชมพูนะพี่ใจ นี่เลยครับย่า
เรียกพี่บัตรมาหน่อยเรียกพี่บัตรมาทักทาย
จำ
สีชมพูหน่อยไหม
จำคนนี้ไม่ได้
นี่พี่เบสอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ครับผม
ลงมาเมื่อกี้ดูมาจากไหนนู่น
สะพ้ายว่าเมื่อกี้หันนะว่าเขามาแจกปลาแดกบ้านเฮานะ พอได้ยินอยู่
โอ้อร่อยครับชอบ
กิโลละ600ตัวนี้ แต่ตัวนี้กิโลละ400แต่มันจะถูกกว่ากัน ตัวนี้ยังไม่สุกเขามาให้ลองดูว่า
สีแดงก็อร่อยนะ
เราไปเอาต้นนั้นลงมาไหม
เอาต้นอินทผลัมลงมาไว้เก็บไว้ที่นี่ก่อน แล้วเวลาปลูกนี่
โอ้โอ้
เดี๋ยวจะบอกวิธีนิดนึง แต่ก่อนว่าจะมาปลูก
ไปเอาต้นนั้นลงมา
ต้นอยู่ในรถเพิ่น
รถมา
มาทำพิธีมอบตรงนี้ดีไหม
พอดีมา
ดี
เจ้าไป
อินทผลัมนะลูกอยู่รถนะ
ไปเอาต้นมา
อยู่ในรถ
อยู่ท้ายรถแก
อยู่ในรถอยู่ท้ายรถนะ
เอามาวางไว้ทำพิธีมอบรับแล้วก็
ลุงจิมไปรับ
ตัวนี้จะอร่อยมาก ลูกสาวที่บ้านนี่ชอบมากเลย
ใหญ่กว่าไปไหนเล่า
ผู้โพจะพูนลุงจิ๋วรับเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับพักในจอ
ไม่ยาก
ยังตัวนี้
เนี่ยบางคนว่าต้นละ2,600
สี่แบบ
แพงใช่ไหมมันได้5 กิโลมันก็ได้คุ้มแล้วใช่ไหมแต่ต้นหนึ่งมันออก100 กิโล
โอ้
เนี่ยไปซื้อมานี่เป็น100 กิโลนะเขาขายต้นแยกหน่อยผมนี่ผมสั่งไว้อยู่ต้นละหมื่นก็สั่งไว้อยู่
อันเขาลืมอย่างเฮ้ย
ลืมอะไร
น้องวิวลืมอะไร
นี่ทนายปลูกกี่ต้นครับอยู่บ้าน
ต้องผมมันเป็นพันกินเม็ดไม่รู้
หรือว่าป้าปานลืมอะไร
อันนี้แหละ
อร่อยไหมตัวนี้
โอ้แม่บุญถิน
ผมลงพันแท้นี่มา20แล้วตอนนี้
วันนี้ท่านไม่พก
ต้นมันหลายพัน
ไม่พกนะวิเคราะห์มานะคะเพื่อนมาเยี่ยม
เจอ
ตัว
มันมีหลาย
ต้น
กับพัน
อินทผลัม
ว่ามันไม่ทหาร
อันนี้
อร่อยแพงกว่าแล้วก็
อันนี้อร่อยมาก
คือหาซื้อไม่ได้ตอนนี้คือต้นเล็กๆถ้าต้นขนาดผมนี่ต้นละเป็นหมื่น
อ้าวเฮ้ยต้นละห้าสองต้นนะ5,000นะ
แต่นี่ต้นละ2,600
แม่บุญถินลืมอะไร
แดงสีแดงกับสีมันจะเป็นที่เราก็ปลูกคนละที่นะถ้าสมมติว่าทางเดินเข้าไปนี่เอาคนละฝั่ง
อืม
สัก8 เมตรหรือ10 เมตรก็ได้
ห่าง8 เมตร
กิ่งมันจะลงมาให้คนเดิน
ยกออกมาโชว์หน่อยลุงจิม
มา
อยากจะดูว่าต้นเท่าไหร่อ่ะ
ลุงจิมรับมอบลุงจิมไปฝั่งนู้นครับ
ก็ปลูกตอนไหนก็ได้ แต่ตอนนี้เอาออกจากรังนะ เพราะว่าผมสั่งมา
เอากล้องคอยไหมไม่อยากครับ
อยู่ไส
เรื่องนั่นแหละ
อยู่คนขาย
เราจะเข้านั่ง
ทั้งหมด
ที่อยู่ผมที่อยู่
สองต้น
ผมไม่มีเวลารับเลย เพราะว่าตอน
โอ้ต้นแค่นี้มีหมากแล้วท่านทนายโอ้ของจริงเลย
เอาจุดนิดๆก็เอา
โอ้มีหมากด้วยนะครับอันนี้เลยใช่ไหมนี่
โอ้โห นี่นะเฮ้ยต้นละ2,000 กว่านะเฮ้ย
อันนี้
5,000 กว่านะนี่นะสองต้นนี่นะเหลืองกับแดงนะคะทุกคน
คือต้นที่ว่าเหมือนต้นหมากอะนะ ให้มาถ้าคุณเอกจะเอาก็แบ่งเขาไปด้วย
อุ้ย
ก็ปลูกหากันวัน
คือเป็นคือหนักแท้อันนี้พันธุ์สีเหลืองใช่ไหมครับ
เขาเลี้ยงมา7 เดือนแล้วนะ ไปเรา
โอ้โหไม่ได้ใช้ง่ายๆนะเฮ้ย
7 เดือน
เอามาแบ่งอีก
แสดงว่า
เอามา
ส่วนที่จะปลูกเราก็ไม่รู้นะว่า
ฟังไว้
ตรงไหน
แล้วแต่
แล้วแต่ลุงเนาะ
แล้วแต่ป้าดีกว่าลุงต้อง
แล้วแต่ป้าเนาะ
ลุงต้องฟังคำสั่งป้า
กิ่งมันจะไป
อ๋อมันก็จะมีอันนี้แดงนะเฮ้ยเนาะกระถางแดงก็อันแดงใช่ไหม
ใช่
ประมาณ8 เมตรครับผม
8-9 เมตรก็ได้ พอมันขึ้นมามันจะเป็นสีเหลืองเต็มต้นนี้ต้นนี้เป็นสีแดงเต็มเวลาเขาเข้ามามันจะสวยไง
ทนายนั่งทนายนั่ง คุยกันอีกยาวอยู่มั้ง
ไม่ยาวละ
อ้าวเห็นแต่ผมเด็ก
ใครมานั่งมานั่งคางไม่นี่
มีอะไรฝากไหม
แม่
สคริปต์เลย
อ้าว
เอา
ถ่ายถ่ายทนายอุทัย
เอาถ่ายเลยถ่ายเลย
ยังไม่ได้สคริปต์เลย
เอามานี่เอามานี่ครับ
ทนายอุทัยนะท่านมา
ไปขามา
มาเยี่ยมให้กำลังใจ
ไม่ขามีอยู่นี่มา
ก็ได้นำ
ทุกวันเห็นออกคลิปบ่อยครับวันนี้ยังไม่ออกเลยเนาะ
ใช่
เออพอดีเลย
เจอตัวจริง แกเดินมารอบแรกเราไม่ได้อะไรไม่รู้เลยแกใส่เม็ดเนาะ
ให้เราได้
เข้าไปแม่ มันสิบัง
น้องสาวน้องสาว
เอาพูดเลยครับ ประเด็นวันนี้มา
ประเด็นมันไม่มีอะไร เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องกฎหมายเขาก็มีที่ปรึกษาอยู่แล้วนะ ประเด็นตอนนี้จะมาหาชัยพลนี่ก็คือปักเลยนะ ก็คือจะเอาต้นไม้มาให้หนึ่งนะสองก็จะมาคุยเรื่องว่า
กระบังแล้วเนอะ
ผาลามบอกว่า
เรามายืนเอาทางนี้ดีกว่าแม่นะนี่ขา
อะไรที่ปลูกควรเป็นพันธุ์อะไร แล้วต้นพันธุ์ประมาณไหน แล้วที่สั่งก็อยู่ข้างบนนะที่ส่งจากนอกนะเขาเรียกเนื้อเยื่อไม่ใช่ว่าที่มันมาจากต้นเล็กๆเข้านี่ เขาจะมาเลี้ยง แล้วแต่ราคาที่ เขาเลี้ยง2 เดือนนี่เขาจะขาย2,000ทีนี้ทั้งสองสีราคาเดียวกัน แต่ถ้าเขาเลี้ยงประมาณนี้คือ7 เดือนแล้วเนี่ย2,600แล้วก็แพงกว่านี้ก็มี3,200ก็มีเดี๋ยวใครจะเอาไลน์ก็ add ไลน์กันนั่นแหละนะไลน์ตรงนั้น
ข้างกล่อง
อยู่ข้างกล่อง
เคยไปสวนเขาอ่ะ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ต้นละ5,000
โอ้นี่เมื่อกี้นี่ไปกินอเมริกานี่เขาจะแยก
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ผมบอกว่า